สวัสดีค่ะนักเรียน เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราเรียนในเรื่องของมุมในครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูยุ้ยจะพานักเรียนมาดูอีกหนึ่งทฤษฎีเกี่ยวกับวงกลมนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ในวันนี้นะคะ ครูยุ้ยจะพานักเรียนมาดูในเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ารูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนั้นนะคะ หรือรูปวงกลมล้อมรอบ คือรูปสี่เหลี่ยมใดๆที่อยู่ภายในวงกลมนั่นเองค่ะ โดยที่สี่เหลี่ยมนะคะจะมีจุดย่อทั้งสี่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นเนี่ยอยู่บนวงกลมหมดเลยนะคะ จะเห็นว่าทั้งสี่จุดจะแนบในวงกลม และต่อไปนะคะ ครูยุ้ยก็จะมีกิจกรรม เพื่อที่จะให้นักเรียนมีความเข้าใจในทฤษฎีมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยเรามีอุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่เด็กๆสามารถทำได้จากที่บ้านนะคะ สองอย่างแค่นั้นเองค่ะ อย่างแรกก็คือ กระดาษรูปวงกลมที่มีขนาดแตกต่างกันนะคะ ที่กำหนดตำแหน่งของจุดศูนย์กลางมาให้ สอง กรรไกรนะคะ ให้นักเรียนนะคะสร้างรูปสี่เหลี่ยมใดๆลงบนกระดาษ โดยให้จุดย่อทั้งสี่อยู่บนวงกลมนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆนะคะก็ตัดมุมของรูปสี่เหลี่ยมออกมาหนึ่งมุมนะคะ พอเราตัดมุมออกมาหนึ่งมุมแล้วนะคะ หลังจากนั้นให้นำนำมุมเนี่ยมาต่อในมุมที่อยู่ตรงข้าม แล้วก็ให้นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจได้เลยนะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะมาเฉลยค่ะ ค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเฉลยคำถามท้ายกิจกรรมกันนะคะ คำถามที่หนึ่งถามว่า นักเรียนคิดว่าเมื่อนำรูปสี่เหลี่ยมที่ตัดออกมานำไปต่อกับมุมตรงข้ามนั้น แล้วผลรวมของขนาดของมุมที่ได้น่าจะเท่ากับเท่าไหร่ เพราะเหตุใดคะ คำตอบก็คือ ผลรวมของขนาดมุมที่ได้น่าจะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือสองมุมฉาก เพราะว่าแขนของมุมทั้งสองที่ไม่ใช่แขนที่รวมที่ร่วมกัน อยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกันนะคะ ต่อไปคำถามที่สองนะคะ ผลที่ได้ในข้อหนึ่งเหมือนกับเพื่อนๆหรือเหมือนกับครูหรือไม่คะ คำตอบก็คือ เหมือนไหมคะ เหมือน เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะคำถามที่สาม เขียนข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของขนาดของมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมได้อย่างไร คำตอบก็คือนะคะ ผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือว่าสองมุมฉากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถคาดการณ์ได้อย่างถูกต้องใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ครูมีมีตัวอย่างให้นักเรียนมาพิจารณารูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมต่อไปนี้นะคะ โดยใช้ทฤษฎีความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็ขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมค่ะ มาดูกันนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าจากรูปนะคะ มีรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมหนึ่งรูปนะคะ คือรูปสี่เหลี่ยม เอ็ม เอ็น โอ พี นะคะ ซึ่งมีมุมทั้งหมด สี่มุมนะคะ มีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมสาม และมุมสี่นะคะ ไปดูความสัมพันธ์กันเลยนะคะ เราจะได้ว่ามุมสองมีขนาดนะคะเป็นสองเท่าของมุมที่หนึ่ง นักเรียนเห็นมุมที่สองกับมุมที่หนึ่งใช่ไหมคะ เหตุผลที่มุมที่สองมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่หนึ่ง และมุมที่สามมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมที่สี่ นั่นก็คือ ทั้งคู่นะคะต่างก็เป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่มีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน นักเรียนสังเกตเห็นใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เมื่อเรานำมุมที่สองมาบวกกับมุมที่สาม นักเรียนจะเห็นว่ามีค่าเท่ากับหนึ่งวงกลมหรือสามร้อยหกสิบองศาใช่ไหมคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือขนาดของมุมรอบจุดนั่นเองนะคะ ซึ่งมีขนาดเป็นสามร้อยหกสิบองศาค่ะ ดังนั้นก็จะได้ว่า สองเท่าของมุมที่หนึ่ง บวกสองเท่าของมุมที่สี่ มีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะได้ว่ามุมที่หนึ่ง บวกมุมที่สี่ เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตรงตามทฤษฎีที่เรากล่าวไว้นะคะ ว่าผลรวมของมุมตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือ สอง มุมฉากนั่นเองค่ะ ค่ะ และจากตัวอย่างที่ผ่านมานะคะ เราสามารถสรุปได้ว่า รูปสี่เหลี่ยมใดๆ เมื่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมแล้ว ผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ สอง มุมฉากนะคะ เด็กๆช่วยกันจำไว้นะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างนะคะ จากรูปภาพนักเรียนจะเห็นว่ามีสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะคะ ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม O นะคะ นอกจากนี้ยังกำหนดมุม บี โอ ดี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศามาให้นะคะ แล้วให้พวกเราหาขนาดของมุม ดี ซี บี นะคะ ค่ะ แน่นอนค่ะ เราจะต้องใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนะคะ โดยที่ให้มุมตรงจุดศูนย์กลางมานะคะ จะเห็นว่ามีสองมุมเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ตรงมุมรอบจุดนักเรียนเห็นใช่ไหมคะ มีแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ใช่ไหม ต่อไปนักเรียนไปดูนะคะ เนื่องจากมุม บี โอ ดี เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศา ก็จะได้มุม บี เอ ดี เท่ากับ เจ็ดสิบ องศา ซึ่งมุม บี เอ ดี เนี่ย ก็คือมุมในส่วนโค้งที่รองรับส่วนโค้งเดียวกัน ก็จะมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของมุมที่จุดศูนย์กลาง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน จำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เราได้คำตอบมาสองมุมแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เมื่อพิจารณาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามุม บี ซี ดี บวกกับมุม บี เอ ดี นั้นนะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เหตุผลเพราะว่า มุมทั้งสองนั้นอยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลมนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มุม บี ซี ดี ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ เจ็ดสิบ องศา เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ องศานั่นเองค่ะ เมื่อเราได้มุม บี ซี ดี แล้วนะคะ เราก็มาดูความสัมพันธ์ต่อนะคะ จะเห็นว่ามุม บี ซี ดี นั้นเมื่อนำมาบวกกับมุม ดี ซี อี ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะหามุม ดี ซี อี ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบ หนึ่งร้อยสิบ เท่ากับ เจ็ดสิบ องศาค่ะ สรุปท้ายบทเรียนนะคะ ทฤษฎีบท ถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆ เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่แนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับสองมุมฉาก ค่ะ และก่อนที่จะจากกันวันนี้นะคะ ครูยุ้ยก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนลองกลับไปคิดทบทวนดูนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเฉลยคาบหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูยุ้ยก็ขอลานักเรียนไปเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะค่ะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ พอจะเข้าใจบ้างไหมคะ จบลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งเกี่ยวกับทฤษฎีของวงกลมในชั่วโมงต่อไปนะคะ วันนี้ครูยุ้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย